อยากจะรู้ใจของเธอ อยากจะเจอใครแน่นอน จะขออ้อนวอนสักที ก็เป็นตัวคนดังๆแต่ก็ทำแต่ความดี ใจอยากจะเจอแต่ตาคมคมยาว จะรักไอ้บ้าบอบอ
วัดสิงเงินบ้านี่
ไปซื้อหมวกสักคู่สักอันดีกว่า
มันเย็นใช่ปะ
ร้อนเลย
โอ้คนมากเลย
ขนาดหมดเลย
เชียงรายแม่ง คนคนต่างชาติเข้ามาเยอะด้วยปะ จริง เทียน คนต่างชาติมาเยอะมากเชียงราย ตั้งแต่อยู่น้ำพุดแล้ว น้ำพุอ่ะ น้ำขนาดน้ำพุอ่ะ
วิใบละร้อยเองวิ
ของฉันมีหมวกเลย
นี่เด
เอาซื้อหมวกก่อนนะซื้อหมวกก่อน
นี่นี่นี่
โอ้โห มีรถทัวร์รถมี รถไฟจักรยาน
โอ้โหพี่กิ้ว ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อลังการบอกไปเลย ชึบ
ลงมาเนี้ย
ชึบ มาดิ มาข้ามมาเร็ว มาดิทางมาลายอยู่เนี่ย มาทางมาลายอยู่เนี่ย
หันไปทางวัด
อืม มังกรมังกรพ่นน้ำ
เออ ดูนี่ไม่เอามาหรอก จะเอามาทำไมด้วย
ผ่านด่านเสียเงินเดี๋ยว
โอ้ คนไทยชมฟรี
ไหนคนไทย
ไม่รู้นู่นเขาเขียนบอก
โอ้โอเค เราเราเป็นคนไทยแล้วเรา คนไทยคาเฟ่ไป
คนไทยค่ะ
นี่คนไทยอยู่นี่คนไทย เช็คจริงไหม คนไทยจริงไหมไปดิ คนไทย
อันนี้ เจอกันเอาพี่เขานะ พี่คะ
ไม่ออกมาวะ
เดี๋ยวเดินเข้าไปละ ปลาจริงหรือปลาปลอมนั่ง ปลาจริง อือ เฮ้ย โลกหลังความตายตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอส่วนบุญส่วนกุศล
โยนตันโยนตันโยนตัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหน
นี่พี่กิ้ง
ไหน เอาเดี๋ยว
อ้าวเนี่ยยังไงล่ะ
เอามา สามเหรียญ เอามาหลายแท้
เอาไว้ทำบุญตลอดทางเลย
จึง นี่ครับจึ๊บ
เนี่ยเขาเว้ยเขาเว้ย อันนี้ยังไม่ได้ใส่
อืม นี่
อืม
มา
นี่ใบบุยตลอดอ่ะ
นี่เห็นไหม นี่
นี่
สวัสดีครับ อืม
ถ่ายให้อีกได้ไหมเนี่ยขอตรงเนี้ยอีกสักรอบ
ไป โอ้อลังการมาก
ไปทำบุญไหม
ชอบชอบชอบ มันขาวเลย ขาวทุกที่เลย ไป โอ้โห
โอ้
ยังไม่จบ ถ่ายได้ตรงนี้ถ่ายได้ไม่เป็นไร
ถ่ายถ่ายมุมนี้ให้หน่อยถ่ายมุมนี้ให้หน่อย มีทรงจีนด้วยพี่กิ้งนอกจากไทยแล้วก็มีจีนด้วยนะคะนู่น
มา
ทรงเกาหลี
มีโอกาสก็ไปให้หมด
ให้ดิ
ถ่ายได้
เอ้ยไม่ให้เข้าเอ้ย เข้านี่
วัดน้อย วัดใหญ่ไม่ใช่วัดน้อย อันนี้ด้านหลัง
เราจะขึ้นสะพานสวรรค์ที่มีมือมือเยอะๆใช่ไหม
ไม่มีหลายๆอย่างเลย ผู้ใหญ่มากวัด หอศิลปะที่ว่า ชิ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  มีศิลปะแนวไหน มีหลายแนว
ฉันต้องถ่ายไม่ใช่เธอมา เออไม่ไปถ่ายให้มั้งล่ะ
มาเดี๋ยวมาก่อนมานี่มานี่มาดูนี่ก่อน
อันนี้โห
ต่อจากเงินจากขาวก็ไปทองต่อสิครับ อืม กำลังสร้าง เขาจะหล่อต้นไม้ เอาต้นไม้เป็นสีทองเลยอ่ะ อย่าหยุดแค่นี้
นี่กูอยากขอขอเขาถ่ายรูปมึงว่ากูกล้าไหม
No no no
ขอถ่ายรูปด้วย เธอต้องได้กลิ่นเขาอ่ะกลิ่นกลิ่นเขาหอมมาก
เขาใส่น้ำหอมมาเพื่องานนี้
ไม่ใช่ โอ้ยพี่กิ้ง
ทางออก ไป ไปป้ายต่อไป ป้ายต่อไปข้างหน้าอีกนะครับ โอ้โหโคตรสุด ไปเราเจอกัน ป้ายหน้า อาจารย์เฉลิมชัย ทางเข้าเวลาเขาชมหอศิลป์
No photo inside ห้ามถ่ายรูปห้ามจับผลงานนะครับ
โอ้ครับผม